สวัสดีค่ะ ทักทายพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาทานอาหารด้วยกันค่ะ วันนี้แม่ก็ทำแกงหน่อไม้ดองใส่ขาไก่ ใส่ตับไก่แล้วก็ ใส่กลืนมันด้วย มีไก่บดนิดนึงนะคะ อืม แบบเปื่อยมากอะอร่อย <laughs> กินอะไรก็อร่อยหมดค่ะช่วงนี้ หน้าก็จะพองๆหน่อย ได้หน่อไม้ดองมาถุงหนึ่งจากร้านเอเชีย เป็นเหมือนร้านของคนแขกนะ อืมอร่อย มีกะทิเหลืออยู่นิดนึงค่ะก็เลยเอามาใส่ อร่อยมากทุกคน <laughs> กระปุกปลาร้ากินทั้งปีอ่ะ กินเสร็จแล้วก็แช่เย็นไว้ อร่อยมาก กี่โมงแล้วนะสิบโมงจะสิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ ไปกินข้าวเช้า ที่แรกว่าจะทำไอ้ซุป ซุปหน่อไม้ มันเปรี้ยวเกินไปถ้าบ้านอีสานบ้านเฮากับซีเอิญซุปน้ำไม้ส้มอืมหน่อไม้ส้มที่เอาอันมาจากบ้านหมดไปแล้ว อันนี้ซื้อเขา เป็นมันเป็นของอันหน่อไม้เวียดนามไหมจ๊ะก็แซ่บอยู่แต่มันเปรี้ยวโพดได้มาต้มสองน้ำ เทน้ำออก เปรี้ยวเกินไปก็ไม่ดีเหมือนท้องเสียอืมวันนี้ว่าจะไปเล่นสกีอีก ไปไม่ได้ ยกแขนไม่ขึ้น <laughs> เมื่อวาน ใช้แขนเยอะเกินไปทำงะแล้วเราไม่ค่อยจะออกกำลังกายแขนปวดเห็นไหมล้มด้วยแหละ ก็เลยไม่ไปแล้ววันนี้หนาวมากติดลบสิบสามองศาอืมทำไมสม กินคนเดียวนะเนี่ยจานเบ้อเร่อเลย เราเน้นกับเราไม่ค่อยเน้นข้าว <laughs> อืมทุกคนดู ซื้อขาไก่มาจากสวีเดนจ้ะ ซื้อมาสองแพ็ค กินจะเป็นปีแล้วนะ ไม่หมดสักทีกินคนเดียว อืมเจ็บกราม ช้อนเหมือนเกาหลีช้อนสดซุป โอ้ใหญ่มากชิมก่อนนะ อืม ตับ อืม <laughs> บรอกโคลี่ดิบๆ รสชาติมันเหมือนมะขามเทศ มะขามเทศที่ยังไม่สุกอ่ะ ถ้าบ้านเขาเพิ่งก็จะมากินกับเมี่ยงเนาะ แซ่บครับ ทุกคนอิ่มแล้วอะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปใหม่ขอบคุณที่รับชมค่ะกินไม่หมดค่ะ เหลือกินแต่หน่อไม้ขาไก่ก็ไม่กิน บ๊ายบายนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ